ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันว่ามีคนมาดึงขา หรือมีคนมาลากขาเรานั่นเองค่ะ ใครนะคะที่ฝันว่าอยู่ๆมีคนมาลากขาของเราไปลากไปตามทางหรือไปตามแบบไหนก็ตามแต่บอกได้เลยนะคะว่าชีวิตของคุณช่วงนี้มีเรื่องที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เราต้องระวังด้วยนะคะ ถ้าเกิดฝันแบบนี้คนโบราณเขาถือค่ะว่าเรียกว่าผีฉุดผีลากกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ในความฝันนี้ถ้าเกิดคุณผ่านพ้นไปได้คุณก็จะพบกับโชคลาภนะคะ พูดถึงเรื่องความรักกันก่อนช่วงนี้นะคะ คนโสดอย่าปล่อยใจอย่าปล่อยตัวจนเกินไปนะคะ เพราะว่าตัวคุณนั้นมีโอกาสที่จะถูกคนเข้ามาหลอกให้รักแล้วก็จะจากไปประมาณนี้นะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วให้ระวังเรื่องมือที่สามเอาไว้ด้วยนะคะ มือที่สามจะมาทำลายชีวิตรักของคุณ แล้วก็เรื่องการงาน การงานช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกเหนื่อยกับงาน ใครที่รองานอยู่โอกาสที่จะได้งานก็อาจจะช้ากว่ากำหนดที่คิดไว้นะคะ เพราะว่าเกณฑ์ที่คุณจะต้องรอคอยอะไรนานๆ แล้วก็ไม่ค่อยจะสมหวังดังใจปรารถนานั้นก็มีมากเช่นเดียวกันค่ะ ใครที่ทำอาชีพค้าขายช่วงนี้เว้นการลงทุนเพิ่มหน่อยนะคะ อยากจะลงทุนอะไรอดใจไว้ก่อน เพราะว่าโอกาสที่คุณจะขาดทุน หรือถ้าเกิดลงทุนกับคนอื่นนั้น เกณฑ์ที่คุณจะเสียเปรียบก็มีมากเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนั่นก็คือเรื่องสุขภาพให้ระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยแบบกระทันหันด้วย ใครที่จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ มองซ้ายแลขวาขับรถก็ให้มีสติก่อน เพราะว่าคนโบราณถือว่าถ้าเกิดมีคนฝันมาลากขาเราไปเนี่ย ถือว่าโดยมากนั้นจะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นั่นเอง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโชคลาภ โดยมากนะคะ ฝันแบบนี้ถือว่าเป็นลางไม่ค่อยจะดี ไม่แนะนำให้เสี่ยงโชค แต่ถ้าเกิดแก้ฝันแล้วหรือคุณไม่คิดอะไรมาก ก็ให้ซื้ออายุของตัวเองนะคะ ตัวเลขนำโชคก็จะเป็นอายุของท่านเอง หรือหากคิดไม่ออกอยากจะเสี่ยงโชคตัวอื่น ตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันว่ามีคนมาลากขาเราเนี่ยนะคะ ตัวเลขนำโชคก็คือเลขเจ็ด เลขห้า เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสอง เลขเจ็ด เลขห้า เลขหนึ่ง แล้วก็เลขสอง เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หรือห้าสอง คือตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันว่ามีคนลากขานั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจ ก็สามารถทำบุญแผ่เมตตาได้ มีโอกาสก็ทำนะคะ ถ้าเกิดใครไปไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ก็สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาก็ถือว่าเป็นการแก้ความฝันเบื้องต้นได้อีกทางหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ